คำสอนจากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้า เรื่องกุศลกรรมบถ10 จุนทะ ความสะอาดทางกายมี3อย่าง ความสะอาดทางวาจามี4อย่าง ความสะอาดทางใจมี3อย่าง จุนทะ ความสะอาดทางกายมี3อย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า 1. บุคคลบางคนในกรณีนี้ ละการทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วง เว้นขาดจากปาณาติบาต วางท่อนไม้วางศัสตรา มีความละอาย ถึงความเอ็นดู กรุณาเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลายอยู่ 2. ละการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้ เว้นขาดจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ มิถือเอาทรัพย์และอุปกรณ์แห่งทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้ ในบ้านก็ดี ในป่าก็ดี ด้วยอาการแห่งขโมย 3. ละการประพฤติผิดในกาม เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม คือเว้นจากการประพฤติผิด ในหญิง ซึ่งมารดารักษา บิดารักษา พี่น้องชาย พี่น้องหญิง หรือญาติรักษา อันธรรมรักษา เป็นหญิงมีสามี หญิงอยู่ในสินไหม โดยที่สุด แม้หญิงอันเขามั่นไว้ ด้วยการคล้องมาลัย ไม่เป็นผู้ประพฤติผิดจารีต ในรูปแบบเหล่านั้น จุนทะ อย่างนี้แล เป็นความสะอาดทางกาย3อย่าง จุนทะ ความสะอาดทางวาจามี4อย่างนั้น เป็นอย่างไรเล่า 1. บุคคลบางคนในกรณีนี้ ละมุสาวาท เว้นขาดจากมุสาวาท ไปสู่สภาก็ดี ไปสู่บริษัทก็ดี ไปสู่ท่ามกลางหมู่ญาติก็ดี ไปสู่ท่ามกลางศาลาประชาคมก็ดี ไปสู่ท่ามกลางราชสกุลก็ดี อันเขานำไปเป็นพยาน ถามว่า บุรุษผู้เจริญ ท่านรู้อย่างไร ท่านจงกล่าวไปอย่างนั้น ดังนี้ บุรุษนั้น เมื่อไม่รู้ก็กล่าวว่าไม่รู้ เมื่อรู้ก็กล่าวว่ารู้ เมื่อไม่เห็น ก็กล่าวว่าไม่เห็น เมื่อเห็นก็กล่าวว่าเห็น เพราะเหตุตนเอง เพราะเหตุผู้อื่น หรือเพราะเหตุแก่อามิสใดๆก็ไม่เป็น ผู้กล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่ 2. ละคำส่อเสียด เว้นขาดจากการส่อเสียด ได้ฟังจากฝ่ายนี้แล้วไม่เก็บไปบอกฝ่ายโน้น เพื่อแตกจากฝ่ายนี้ หรือได้ฟังจากฝ่ายโน้น แล้วไม่เก็บมาบอกแก่ฝ่ายนี้ เพื่อแตกจากฝ่ายโน้น แต่จะสมานคนที่แตกกันแล้ว ให้กลับมาพร้อมเพรียงกัน อุดหนุนคนที่พร้อมเพรียงกันอยู่ ให้พร้อมเพรียงกันยิ่งขึ้น เป็นคนชอบในการพร้อมเพรียง เป็นคนดีในการพร้อมเพรียง เป็นคนพอใจในการพร้อมเพรียง กล่าวแต่วาจาที่ทำให้พร้อมเพรียงกัน 3. ละการกล่าวคำหยาบเสีย เว้นขาดจากการกล่าวคำหยาบ กล่าวแต่วาจาที่ไม่มีโทษ เสนาะโสต ให้เกิดความรัก เป็นคำฟูใจ เป็นคำสุภาพที่ชาวเมืองเขาพูดกัน เป็นที่ใคร่ที่พอใจของมหาชน กล่าวแต่วาจาเช่นนั้นอยู่ 4. ละคำพูดเพ้อเจ้อ เว้นขาดจากคำพูดเพ้อเจ้อ กล่าวแต่ในเวลาอันสมควร กล่าวแต่คำจริง เป็นประโยชน์ เป็นธรรม เป็นวินัย กล่าวแต่วาจา มีที่ตั้ง มีหลักฐาน ที่อ้างอิง มีเวลาจบ ประกอบด้วยประโยชน์ สมควรแก่เวลา จุนทะ อย่างนี้แล เป็นความสะอาดทางวาจาสี่อย่าง จุนทะ ความสะอาดทางใจมีสามอย่าง เป็นอย่างไรเล่า 1. บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้ไม่มากด้วยอภิชฌา คือเป็นผู้ไม่โลภ เพ่งเล็งวัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น ว่าสิ่งใดเป็นของผู้อื่น สิ่งนั้นจงเป็นของเรา ดังนี้ 2. เป็นผู้ไม่มีจิตพยาบาท มีความดำริแห่งใจ อันไม่ประทุษร้ายว่า สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีทุกข์ มีสุข บริหารตนอยู่เถิด ดังนี้ เป็นต้น 3. เป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง มีทัศนะ ไม่วิปริต ว่าทานที่ให้แล้วมีผล ยัญที่บูชาแล้วมีผล การบูชาที่บูชาแล้วมีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำดี ทำชั่ว มี โลกอื่น มี มารดา มี บิดา มี โอปปาติกสัตว์ มี สมณพราหมณ์ที่ไปแล้ว ปฏิบัติแล้วโดยชอบ ถึงกับกระทำให้แจ้งโลกนี้และโลกอื่น ด้วยปัญญาโดยชอบเอง แล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ก็มี ดังนี้ จุนทะ อย่างนี้แล เป็นความสะอาดทางใจสามอย่าง จุนทะ เหล่านี้แล เรียกว่ากุศลกรรมบถ10 จุนทะ บุคคลประกอบด้วยกุศลกรรมบถ10ประการเหล่านี้ ลุกจากที่นอนตามเวลาแห่งตนแล้ว แม้จะลูบแผ่นดิน ก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่ลูบแผ่นดิน ก็เป็นคนสะอาด แม้จะจับโคมัยสด ก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่จับโคมัยสด ก็เป็นคนสะอาด แม้จะจับหญ้าเขียว ก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่จับหญ้าเขียว ก็เป็นคนสะอาด แม้จะบำเรอไฟ ก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่บำเรอไฟ ก็เป็นคนสะอาด แม้จะไหว้พระอาทิตย์ ก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่ไหว้พระอาทิตย์ ก็เป็นคนสะอาด แม้จะลงน้ำในเวลาเย็นเป็นครั้งที่สาม ก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่ลงน้ำในเวลาเย็นเป็นครั้งที่สาม ก็เป็นคนสะอาด ข้อนี้เพราะเหตุไร จุนทะ เพราะเหตุว่ากุศลกรรมบถ10ประการเหล่านี้ เป็นตัวความสะอาด และเป็นเครื่องกระทำความสะอาด จุนทะ อนึ่งมีการประกอบด้วยกุศลกรรมบถทั้ง10ประการเหล่านี้ เป็นเหตุพวกเทพจึงปรากฏ หรือว่าสุคติใดๆ แม้อื่นอีกย่อมมี